ช่างเป็นปิดเทอมที่ยาวนานและไร้ค่าอะไรเยี่ยงนี้เนี่ย เพราะเจ้าไวรัสบ้านนั่นทำให้ฉันต้องอยู่ในบ้านเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอีก1 เดือนครึ่งก็จะเปิดเทอมแล้ว จะว่าไปฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า V10 ทำอะไรอยู่เนี่ยระหว่างกักตัว ไหนลองโทรหาดูซิอยากรู้จังว่ามันทำอะไรระหว่างกักตัวดิ ในขณะเดียวกันณบ้านของ V10 หน่อยไหนเจ้าพวกปีศาจบังอาจมาบุกถึงฐานของฉันเลยอย่างนั้นเลย นี่จะมาดูถูกกันเกินไปแล้วนะ แกอย่ามาดูถูกฝีมือของ Doom Slayer ผู้นี้นะเว้ย โทรมาทำอะไรตอนนี้เนี่ย ฮัลโหล หวัดดี V10 นี่ฉันเองนะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าในช่วงกักตัวเนี่ยนายทำอะไรอยู่นะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกตั้ง1 เดือนกว่านะกว่าโรงเรียนจะเปิดฉันคงเบื่อตายพอดี เดี๋ยวนะตะกี้บอกว่าช่วงกักตัวได้จะเหลือเวลาแค่1 เดือนเลย แค่1 เดือนเนี่ยนะ เดี๋ยวเวลา1 เดือนมันจะไปพออะไรฮะ ฉันยังมีเกม Doom Metal Gear Solid และก็อีกอื่นอีกมากมายที่ฉันต้องเล่นให้จบ และซีรีส์ V ตอนใหม่ฉันก็ยังทำไม่เสร็จเลยสำหรับฉัน1 เดือนนี่ถือว่าสั้นมาก โอเค เหมือนนายจะไม่มีปัญหาในการกักตัวนะ จะว่าไปจะตัดคลิปจบแค่นี้ก็ได้นะ แต่ไม่ดีกว่า งั้นจะขอแง้มภาพที่จะใช้ในซีรีส์ V ตอนต่อไปแล้วกัน พูดตามตรงเลยว่าซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่ใช้เวลาในการวาดภาพนานที่สุด และจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ฉันว่าภาพนี้มันดูไม่สวยยังไงไม่รู้อะในซีรีส์ V จริงๆอาจจะมีการปรับแต่งภาพนี้ใช่ไหมอะ ไม่จะไม่มีการตกแต่งภาพให้สวยกว่าเดิมแล้ว เพราะว่าขี้เกียจทำเกินไป และไม่มีเมาส์ปากกาด้วย และที่สำคัญทำคนเดียว